สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูบอยครับ
สวัสดีครับคุณเล็ก
อ่าผมเล็กสอนขับรถยนต์นะครับ
ผม สอนขับรถสระบุรีครูบีครูบอยนะครับ
พอดีว่า สองล้านขับรถครับ เรามีโครงการ สอนเก้าบาททั่วไทย เราไปทุกภาคครับทุกภาคของประเทศไทยเราเราจะไปสอนหมดครับขอให้คุณหนึ่งคุณมีรถสอง
มีใบขับขี่
แล้วขับไม่เป็นขับไม่ได้ เราสองคนสองล้านนี่นะครับจะไปสอนคุณ ในราคาเพียงเก้าบาท
ต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องเตรียมเลยทั้งหมดเลยคนผู้เรียนจะต้องเตรียมสิ่งที่ต้องเตรียม
ก็ต้องมีรถเป็นของตัวเองนะครับ อ่าแล้วก็มีที่พักให้ครู ที่พักของครูไม่ต้องจำเป็นต้องหรูหราขอแค่ว่ามีหลังคาตากไม่ตากฝนไม่ตากแดดโอ้ยครูนอนได้ครับ
แล้วข้าวไปกินไหน
เสื่อผืนบนใบไม่เป็นไรข้าวครูกินวัดได้ครับโอเคขอให้มีใจอยากขับรถเป็น มีมีข้อแม้อยู่ต้องไงครับครู
กติกานะครับกติกาอย่างที่เคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้มีใบขับขี่เคยเรียนขับรถมาขับรถไม่เป็นแล้วก็อยากขับรถเป็นนะครับเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันใครที่สนใจ อยู่จังหวัดไหนไปหมดนะให้เม้นว่าไงบ้างเม้นมาว่าไง
ทั่วไทยก็คอมเมนต์ว่าอยู่จังหวัดไหน ทำไมถึงอยากขับรถเป็น อ่าแจ้งเรามาส่วนคอมเมนต์ไหนที่เราเห็นว่าโดนใจโดนใจ แล้วเราจะสุ่มเอา เราจะไปถอนเจาะไปสอนท่านถึงที่เลยราคาเพียง เก้าบาทเก้าบาทอย่าลืมเตรียมดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมนะครับเก้าบาทจริงๆนะครับ
ส่วนถ้าใครสนใจ กดแชร์ กดไลค์ให้เพื่อนเยอะๆนะครับ แล้วครูฝึกก็ขอจะขอสุ่มนะครับว่าครูฝึกจะไปสอนใครคอมเมนต์ใดที่โดนใจครูมากที่สุด ครูจะเปิดหัวที่ตรงนั้นนะครับ โอเคสนใจคอมเมนต์มา บาย